สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการผสมแป้งขนมครกสำเร็จรูปนะคะ แป้งขนมครกสำเร็จรูปสร้างอาชีพอันนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในห่อเนี่ยหนึ่งซองก็จะมีทั้ง ตัวแป้งแล้วก็หน้ากะทิหวานค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดห่อมานะคะ เราก็จะเจอสองห่อเล็กอยู่ข้างในค่ะ อันนึงก็จะเป็น ตัวแป้งขนมครกค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นหน้ากะทิหวานค่ะ ทั้งสองห่อนี้เราแค่ผสมน้ำเปล่านะคะ แล้วเราก็สามารถ ทำได้ทันทีค่ะ อันนี้เราก็แกะตัวหน้ากะทิหวานออกมาก่อนนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ย เราก็จะเจออ่า ซองกันชื้น เราก็ต้องเอาแยกซองกันชื้นออกมาก่อน แล้วเราก็เท หน้ากะทิหวานใส่กะละมังผสมค่ะ พอเราเทใส่เรียบร้อยนะคะ ในหน้ากะทิหวานเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของกะทิน้ำตาลเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรเพิ่ม ค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเทน้ำเปล่า ลงไปได้เลยนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยก็มีเขียนระบุอยู่ข้างซองนะคะว่าตัวหน้าใส่เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวหน้าเนี่ยก็จะใส่น้ำเปล่าอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ หรือถ้าเป็นน้ำร้อนก็ดีนะคะ น้ำร้อนก็จะทำให้แป้งกะทิแล้วก็เกลือน้ำตาลเนี่ยละลายได้เร็วขึ้นค่ะ แต่ถ้าถ้าไม่เป็นน้ำร้อนก็ใส่น้ำเปล่าธรรมดาได้นะคะ ค่ะ พอเราเทน้ำเปล่าไปห้าร้อยห้าสิบกรัม เราก็ใช้ที่ตีนะคะ ที่ตีไข่หรือที่ตีผสมพวกแป้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตีให้ เข้ากันระหว่างน้ำกับ ตัวกะทิหวานค่ะ ตีจนน้ำตาลละลายนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนนี่ก็คือแป๊บเดียวนะคะ ตีจนเป็นเนื้อเดียวกันจนแป้งมันไม่เป็นก้อนๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปเป็น ตัวขนมครกนะคะ ตัวขนมครกเนี่ยก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเหมือนกันก็น้ำเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ วิธีการผสมก็มีบอกอยู่ข้างซองค่ะ ก็ทำเหมือนกับ ตัวหน้ากะทิหวานค่ะ ก็คือใส่น้ำแล้วก็ตีผสมให้แป้งกับน้ำเนี่ยเข้ากันนะคะ ส่วนผสมของ ตัวตัวขนมครกเนี่ยจะมีแป้งแล้วก็จะมีเกล็ดข้าวนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำแล้วเราตีเนี่ย เราก็ต้องให้แป้งกับกับน้ำเนี่ย เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ไม่เป็นก้อนๆนะคะ พอเราตีเสร็จอะเราก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบใช้นะคะ เราพักไว้สัก สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้ เมล็ดข้าวมันบานตัวนะคะ แล้วพอเราพักตัวแป้งไว้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาตีครั้งหนึ่งให้แป้งที่มันนอนก้นนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ตักใส่กาเพื่อจะเตรียมหยอดขนมครกค่ะ ค่ะ เราก็ตักใส่กาขนมครก กาใหญ่นี่ก็จะ ไว้สำหรับหยอดตัวนะคะ ส่วนกาเล็กก็จะไว้สำหรับหยอดหน้า นะคะ เราก็จะเห็นเนื้อข้าวที่มันจะเริ่มบานขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นสูตรพิเศษของทางเราค่ะ ที่จะมีข้าวอยู่ในนั้น ทำให้ขนมครกเนี่ยทรงตัวสวยแล้วก็แคะง่ายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเนื้อข้าวที่มันจะบานออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็เอาหน้าหวานเนี่ยมาเทใส่กาค่ะ พอเราตีแล้วเราก็ต้องตีอีกรอบนึงนะคะ ตีให้อ่าแป้งกับน้ำเนี่ย แล้วก็ตัวกะทิเนี่ยมันไม่ลอยอยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็เทใส่กาได้เลยนะคะ ทุกครั้งก่อนหยอดนะคะ เราก็ต้องคนแป้งกับคนน้ำทุกครั้งนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการแยกชั้นค่ะ จะทำให้ขนมครกเนี่ยรสชาติไม่ ไม่ ไม่ ไม่คงที่ แต่ถ้าทุกครั้งก่อนเราหยอดเนี่ย เราก็คือคนแป้งในกาก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันนอนก้นค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิดีโอการหยอดนะคะ ในวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ